ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับทุกคน
ไปโต้ก็ซ่า
พี่มึงนี่ก็มาอยู่กับผมนะครับทุกคนโปเต้กอดซ่านะครับทุกคนก็โอเคเสียง CPU กูโอเคมากนะ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิป two player obby นะครับทุกคน two player obby ที่เป็นน้ำกับไฟมึงเคยเล่นไหมใน Y เปดมึงเคยเล่นไหม นั่นแหละ
เคยครับ
อันนั้นแหละทุกคนโอเควันนี้ก็มาอยู่กับไก่ชาร์ปนะครับทุกคนเดี๋ยวจะแปะช่องมันไว้มุมขวาแล้วกัน โอเคไหม
ไก่ โอเคครับพี่
เมื่อไก่กูเอาเวลหนึ่งก่อนดิคนจริง
ไม่ตายเต้
<laughs> อ๋อเกิดมาตายอันนี้มึงอยู่สีอะไร
เอ็มไก่อ่ะ
กูอยู่สีฟ้าไปไปไปคนละสีเนี่ยเล่นอย่างเนี้ยเก็ตปะ
เจ็ด
ห่างกูแซงมึงได้โง่
โอ้ยทำไมแปลว่าเอ็มไม่กระโดดเลยดีอย่างเงี้ย โอ้อะไรอ่ะเอ้ยมันเอาเปรียบอ่ะ
มึงขึ้นหัวกูดิเฮ้ยมันต้องทีมเวิร์ก
อ๋อมันต้องทีมเวิร์ก
เออมึงไปอ่าน description เกมไปเออ
อ๋อนี่ step your butt เอส
เออเออ เอาเอาตายแล้วเหรอ
โอ้
มึง noob จังวะ
ได้แล้ว
มึง noob จังวะไอ้ชา
โอ้มันกระโดดไม่ถึง
โอ้ฟ้าเน้นๆอ๋อกูลืมไปหามึงนี่ว่ะ เออเออกระโดดขึ้นหัวเออ
เออแน่แน่แน่เอาให้เอาแม่นแม่นดิไปถึงกูนะมันโดดแม่นแม่น อึ๊บ
<laughs> เออ
อันนี้ได้ไหม
ไปปกติก็ได้เฮียปกติมันก็กระโดดถึงอยู่แล้ว
เอ อ มา ไปแล้วไปแล้ว
ช้า ไอ้เหี้ยช้าเฮ้ย
เออมาดิมาดิ
เออ เจอกูเจอกูเฮ้ย
มา กะเหลี่ยม
เห็นไหมกลัวของจริง
ของจริงน้องมังกรทองอ๋อแล้วกูจะไปยังไงเนี่ยเอาไอ้ก้าเอาก้า เออดีมากน้องให้พี่เหยียบหัวนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
มาเดี๋ยวพี่ให้น้องเหยียบหัว
โอเคครับไอ้ปัดมึงให้กูเหยียบแค่เนี้ยนะคุณเหมือนกูกระโดดไปถึงอ่ะเออเออเกือบตกนะเกือบตกนะ
เออ มา เอาโคตรจังล่ะเฮ้ยไอ้ไก่
โอเคโอเค
อ่ะกระโดดมาเออกระโดดไปสวยไอพี่กระโดดเนาะเออนั่นแหละ
กระโดดไป
สวยกระโดดมากระโดดมากระโดดมาทีมโคตร work กับเราอ่ะ
เออ เออเออ
นี่เราไปแข่งทีมชาติได้เลยนะน่ะถ้ามันเก่งอ่ะ
สภาพ สภาพแวดล้อม
เออไปแข่งได้เลยนะเนี่ยเมียนมาอ่ะ
เฮ้ยมึงจะดันกูทำไมอะเฮ้ย
เอา
เอาตาย
เอากูตายเลย
เฮ้ยนี่มันขึ้นติ๊กถูกแล้วมันขึ้นติ๊กถูกนะเห็นไหม
โอเคแปลว่าเราชนะแล้วพวกเรามันเก่งเกิน
โอเคต่อไปเลเวลสอง เลเวลสอง
ไอ้เชื่อพวกเราไม่โคตรจะตึง number one number ก่อนเออ
ทำไมมันต้องตายวะ ไม่เข้าใจวะ เอ้ยกูอยู่
มันเห็นแล้วคอมโบโตเทสไง
<laughs> แล้วก็เฟรเตโกด
ห้ามแตะสีเขียว คอมโบโตเทสอ่ะเดินกอเทสอ่ะรู้จักปะ
ห้ามแตะโอ้โห ชาร์ปต้องโซโล่นะ
สวย เออไปข้ามไปผ่านชิวไหวชิวไหวชิวน้องเชพี่ ไหวชิวอ่ะ
สภาพ เนาะเนาะชิวๆเนาะ
เห็นไหมสีเขียวก็ไม่มีคนต้องการแตะอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่คนที่ใช่
บ้าบ้าโอ้โหโอ้ยอ๋อตายได้ไงอ่ะ
โปเต้เมื่อกี้เองไอเนี่ย เองฟังเหรอ
<laughs> อันนี้ตายจริง
โอ้
เอา
เอาผ่านอะไรเงี้ยเอา
มาเกิดด่านนะเอามาเกิดด่าน
เราแฮกเกอร์แมน
ไอ้เช้าไม่มึงทางตรงวะ เอากูตาย
โอ้โหกูตายเอาตายพร้อมตายพร้อมกันเฉยเลย โอ้โหตายละ
เอ๋อกูตายอ่ะ
เอา
อ๋อมันห้ามตายสักคนว่าไม่นั้นตายหมดเลย
เกมมันไก่ยังวะ เกมโคตรเชี่ย
ใครที่แบบอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้กันนะครับทุกคน
ใช่ครับแบบไม่ดีอย่าไปเล่น
ชาร์ปอยากตายไหมชาร์ปอยากตายเออ
เอาตาย
นี่ไงผ่านคนเดียวเท่ากับผ่านหมดเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปเองมันไก่อ่ะ
สภาพกูถึงก่อนโง่กาคาถุย
ไป พอถึงก่อน
ทำไมมันง่ายจังวะแมปอะไรครับเนี่ย
เออ เกมโคตรไก่อ่ะ
มียากกว่านี้ไหมครับทุกคน
ไก่เหมือนเปโต้เลย
มียากกว่านี้ไหมครับอ๋อ
จริง
ทำไมมันต้องแบบตายด้วยมันไม่ teleport เฉยๆวะเกม
แม่งสงสัยค่าของชีพน้อยไงค่าของชีพต่ำ
อ๋อ มันบอกว่า button is good
ไปกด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  เออกดสีเออนั่นแหละนั่นเห็นไหม
เฮ้ยระบบเกมแม่งดีว่ะ
จริง น่าทำ
กด
green screen
ไปกดให้กู <laughs> ยีไปกินตกฟ้า เออดีอย่าเหลี่ยมนะมึงอ่ะ เอาไปละไปละเอาไปอะไรกว่า กดให้กูด้วยเอ้ยช้ามอย่าเหลี่ยมนะโอ้โหเราแม่งอยู่ฟรีเดย์วันนั้นด้วย
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
โคตรน่าเกลียดเลยวันนั้นอ่ะ เออดีมากน้อง ดีดี ไปต่อได้ไปต่อได้เร็วเร็วเร็ว ขมวนเมียนเอา ต่อตัว กูต้องไปก่อนเอาเฮ้ยเอา ไอ้ชาบ
ไม่ได้เหลี่ยม
มึงมารับกู
<laughs> ไม่ได้เหลี่ยม
โอ้โห
เออสวย
เออแบบนี้แน่
เออมา
ต้องไปกูต้องไป เออแล้วก็ขึ้นมา
เออสวย
ขึ้นมาเลยน้องเนี่ย
อันนี้เปียโนเลยไปไต่ไม้ไปได้ดิเอาไอ้ไม้ไม่งเอ้ย เอาแล้วมาเกิดด่านนี้ได้ยังไง
<laughs> ตกชั้นแรก
ต่อตัวไปเลยโปเต้
เมียม
ตาย ด่านนี้ผ่านอย่างยากเลย เอาเฮ้ยอย่าแย่งเดียวเฮ้ย
โอเคครับพี่เคครับขอโทษครับพี่
ดี ขึ้นมาน้อง
มึงอย่าแย่งกู
ขึ้นมาเลยสวย
โอเค ไป จริงๆนะมันมีโอกาสกระโดดข้ามได้เลยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วมันกระโดดข้ามได้เลยปะเหมือนจะกระโดดข้ามได้เลย
ไหนลองนะลองนะ
เนี่ย จะรอเพื่ออะไร
อย่างนี้
อ๋อชาร์จแล้วลงมาทำไมเนี่ย
เองไป
ไปมึง
แล้วเขาจะเหยียบนะ
เหยียบขึ้นหัวแล้วกระโดดไปไม่
เหยียบไปแล้วเองกระโดดข้ามไปดิเขาว่าไปถึง ไปรีบไปเถอะไอ้เหี้ยไม่งั้นมันจะ20
กลับมา
นาทีอ่ะ
กลับมากลับมา
คนดูเบื่อแล้วคนดูเบื่อแล้ว
ไม่เบื่อ
โอ้โหแล้วจะกลับมาตรงนี้เพื่ออะไร
เริ่ม speedrun รอบนี้ของจริงละ
speedrun speedrun เปิดเพลง speedrun ดิโปเต้เพลง speedrun
ตู
มันตูโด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 
ไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเพลง speedrun ไม่ตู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 เอาขึ้นดิเฮ้ย
กูว่าคนละเพลงกันนะเมื่อกี้
ตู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 
เกือบอะ
รีบไปรีบไป ไปเอ้ยเขาเยี่ยมหัว
เออเราไป
ไป
ไอ้ชามเออยังดีเออ
ผ่าน
เกือบมาดูกันนะ
โอเคงั้นเขาต้องไปเขากด
อัน นี้ต้องแยกอันนี้ต้องแยก
เขารู้สูตรเขารู้สูตรมันเป็นทริคของเก่าจริง โอเคผ่านแล้ว
ใช่หรอ
เหยียบให้ละเหยียบให้ละ
โอเค
เองต้องเหยียบประตูให้เขาเปิดอ่ะ
ใช่หรอ
เองเหยียบให้เขาด้วยเองออกมาแล้วมันต้องเหยียบปุ่ม
กูยังไม่ถึงเลย
โอ้โปเต้ไม่มีจินตนาการของ puzzle เลย
มึงเหยียบให้กูก่อน
โอเคเหยียบแล้ว5 บวก 8 ลบ 6 บวก 7 ลบ 8เท่ากับ แล้วมันไม่มีให้ตอบอ่ะดิ
เออว่ะ เอ้า <laughs> เอ้า ต้องผ่านคนเดียว
โอเค
อ๋อก็เกมดี
เอาจบแล้วเหรอ
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
กำลังมาไงคอนทักติ้งไม่รู้อะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เอาจบแล้วเหรอ
เอ้าทำไมง่ายจังอะครับทำไมง่ายจังอะ
โคตรง่ายอ่ะโคตรง่ายอ่ะ
โอเคโอเคครับก็ทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับผม
โอเคเจอกันคลิปหน้าทุกคนบุย